Конечно, пусть не ходит. Ты что, вон, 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 Даш, вон. Вон, увеличь, вон, видишь, где? Падает, падает, Даш. Вон.
Фига! Бля, ну все.
Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину.
Уже третий раз попала.
Вот это теперь я.
ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียยูเครนส่งกามิกาเซ่เข้าโจมตีเมือง Dibna บริษัท Kronstadt แหล่งผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องจักรของรัสเซีย และ Zelenograd ห่างจากกรุงมอสโก 42 กิโลเมตร เป็นการตั้งใจไป สังเกตได้ง่ายมากพี่น้อง ประชาชนพลเรือนถ่ายคลิปวิดีโอได้หลายสิบชุด และก็หลายท้องที่โจมตีไบอันโจมตีเคิร์สเคิร์สนี่ใช้ F-16 เข้าไปโจมตี ส่วนไบอันเป็นกามิกาเซ่ขณะนี้ชาวบ้านกำลังถ่ายคลิปวิดีโอ คาดว่าน่าจะไม่เกิน 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉากนี้เป็นเขต Zelenograd ทุกท้องที่ที่บินเข้าไปโจมตีหนึ่งเป็นแหล่งผลิตอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวเนื่องกับอาวุธสงครามของรัสเซีย 2 โรงงานเครื่องจักร มีทั้งตัวจริงตัวหลอก ตัวนี้น่าจะเป็นเรดาร์พี่น้องตั้งอยู่บนอาคารสูง ฉากนี้ก็เป็นฉากที่กามิกาเซ่เข้าไปทุ่มใส่ ยังมองไม่ออกมันเป็นรถยนต์หรือเป็นอะไรสักอย่าง กามิกาเซ่รอบนี้หลายร้อยนะพี่น้องไปโจมตีหลายท้องที่นะ ที่ถ่ายได้จริงๆก็มี Zelenograd และก็Dibna ไบอันเคิร์สเคิร์สนี่เป็น F-16 ก็ถือว่าเป็นการตั้งใจเปิดแล้วพี่น้อง ทนไม่ไหวรับไม่ได้ อาจจะเป็นลูกหลอกก็ได้พี่น้องของจริงอาจจะมีหนักยิ่งกว่านี้ นี่เป็นฉากที่กามิกาเซ่เข้าโจมตีรอบๆกรุงมอสโก ส่วนความเสียหายรายละเอียดยังไม่เป็นทางการเพราะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆไม่เกิน 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา